เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต ต่อมาเรามาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะคะ ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชาวราศีกันย์คุณจะไม่มีสมาธิเลยรู้สึกอ่อนแรงอ่อนล้าเหนื่อยหน่ายกับชีวิตมากเลย คนมีความรักจะรู้สึกว่าให้คุณระวังที่สุดระวังเรื่องมือที่สาม การโดนแทงข้างหลัง และเขาเรียกว่า เพื่อนกันแย่งกันไปกินเนี่ยให้ระวังให้ดีนะในชาวราศีกันย์ให้ระวังในเรื่องของความรักด้วย เพราะฉะนั้นถ้ากลิ่นไม่ดีให้ระวังเรื่องมือที่สามให้ดีนะ แต่ในเรื่องของสุขภาพคุณจะรู้สึกแปลกๆ รู้สึกอ่อนแรงเวียนหัว รู้สึกไม่ค่อยดีเลย รู้สึกป่วยไม่มีสมาธิขับรถขับลาอะไรระมัดระวังให้ดีชีวิตคุณเหมือนโดนถูกควบคุมอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสโดนลมเพลมพัดหรือโดน แรงที่สุดคุณใส่มนต์ดำได้ อืม ในชาวราศีกันย์คุณเข้าไปเกี่ยวเรื่องราวแบบนี้นะคะ แต่ในดวงชะตาต้องถามว่าทิศทางของการเงินมันดีไหม อาจารย์ว่าในดวงชะตาของชาวกันเนี่ย ถ้าคุณลุยจริงๆ เรื่องงานที่คุณคิดอยู่เนี่ย การเงินมันมารอตรงหน้าแหละ แต่ถ้ามันรู้สึกขัดขัดหน่อยนะ ให้คุณพยายามอยู่นิ่งๆกับตัวเองใช้สมาธิให้มาก แล้วก็ตั้งใจคิดพิจารณาให้ดีนะแล้วอาจารย์จะบอกว่าคุณจะเจอแสงสว่าง และคุณจะค้นพบโปรเจกต์ใหม่ หรือต่อยอดธุรกิจของตัวเอง หรือที่มันมีปัญหามืดบอดเนี่ย มันจะผ่านพ้นไปได้นะ ช่วงวันขึ้น สิบห้า ค่ำในชาวราศีกันย์นะคะ ให้ถวายน้ำใส่ขันนะ แล้วก็ลอยดอกมะลิถวายให้กับพระยานาคราชนะคะ วันขึ้น สิบห้า ค่ำนะคะ แล้วก็จุดธูป สิบสี่ ดอกขอพรพญานาคราชนะคะ ถ้าจะได้เปิดทรัพย์ให้ แต่ถ้าใครมีอาการเหมือนที่อาจารย์บอกเจ็บป่วยไม่มีสาเหตุหมดแรง อ่อนแรงรู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกไม่มีแรง หัวใจเต้นเร็วคือเหนื่อย ประมาณนี้นะ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่มันอายุรกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คือเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนโดนตรึงอะไรไว้นั่นเองจะได้อะไรแล้วก็ไม่ได้ มันติดขัดอยู่แค่นี้ เหมือนเส้นผมบางภูเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นมูนิดนึงนะ ย้ำอีกแล้วนะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีปัญหาฝากดวงไหว้เทพเจ้านะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลองถาม แอดมินมาว่าเต็มหรือยังนะคะอาจารย์ทำพิธีที่วัดมังกรบุปผารามนะคะเพื่อจะได้เป็นวันที่เฮงและเป็นวันที่เทพเซียนทั้งหลายนะคะลงมาประทานพรให้กับทุกๆคนที่ขอพรในค่ำคืนนั้นนะคะ เอาละค่ะในชาวราศีกันย์ก็จะเจออะไรที่ค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนไปหน่อยเพราะฉะนั้นระมัดระวังเนื้อตัวให้ดีนะคะ